ชวนแก๊งเพื่อนๆมาปาร์ตี้แบบแต่งตัวจัดเต็มฟังเพลงหลอนในรูปแบบของ Orchestra Halloween ปีนี้พวกเราชาว Glowfish Workplace DTRNtalents Stanford Alumni Club of Thailand Yale Club TH MIT Association Club of Thailand The Harvard Club of Thailand และ The Voice เสียงจากเรา ขอท้าให้ลองมาร่วมประสบการณ์สุดหลอนที่เก๋และแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ในงาน Halloween Immersive Orchestra Experience ปาร์ตี้สุดหลอนที่จะพาทุกคนเข้าไปท่องโลกดนตรีคลาสสิกในรูปแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน ชวนแก๊งเอ เพื่อนเพื่อนมาปาร์ตี้แบบแต่งตัวจัดเต็มฟังเพลงหลอนในรูปแบบของ Orchestra ไปด้วยกันตั้งแต่เพลงคลาสสิกไปจนถึงเพลงประกอบภาพยนตร์สยองขวัญจากทั่วโลกปิดท้ายด้วยการเปิดฟลอร์แดในให้กระจายกับนักดนตรีและเซอร์ไพรส์แดนเซอร์ในบทเพลงป๊อปสุดฮิตมากมายในเวอร์ชัน Orchestra ชวนแก๊งเพื่อนๆมาปาร์ตี้แบบแต่งตัวจัดเต็มฟังเพลงหลอนในรูปแบบของ Orchestra Halloween ปีนี้พวกเราชาว Glowfish Workplace DTRNtalents Stanford Alumni Club of Thailand Yale Club TH MIT Association Club of Thailand The Harvard Club of Thailand และ The Voice เสียงจากเรา ขอท้าให้ลองมาร่วมประสบการณ์สุดหลอนที่เก๋และแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ในงาน Halloween Immersive Orchestra Experience ปาร์ตี้สุดหลอนที่จะพาทุกคนเข้าไปท่องโลกดนตรีคลาสสิกในรูปแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน ชวนแก๊งเอ เพื่อนเพื่อนมาปาร์ตี้แบบแต่งตัวจัดเต็มฟังเพลงหลอนในรูปแบบของ Orchestra ไปด้วยกันตั้งแต่เพลงคลาสสิกไปจนถึงเพลงประกอบภาพยนตร์สยองขวัญจากทั่วโลกปิดท้ายด้วยการเปิดฟลอร์แดในให้กระจายกับนักดนตรีและเซอร์ไพรส์แดนเซอร์ในบทเพลงป๊อปสุดฮิตมากมายในเวอร์ชัน Orchestra